นะครับ ซึ่งวันนี้เราจะมาอธิบายเรื่องของ Emerald นะครับ เพราะมีน้องคนหนึงเขาขอมาในคอมเมนต์คลิปล่าสุดนะครับ ซึ่ง ผมก็ตอนแรกผมว่าจะลงสัปดาห์หน้านะ แต่ในตอนนี้ว่างแล้วเนี่ยก็ขอมาลงคลิปก่อนเลยกันนะ โดยที่ Emerald นะผมเราน่าจะรู้ดีกันนะว่ามันปัจจุบันนั้นเอาไว้มันมีแค่หน้าที่เดียวเท่านั้นนะครับ ปัจจุบันก็คือซื้อตัวใช่ครับ คุณฟังไม่ผิดครับ ซื้อตัวอย่างเดียวครับ ซึ่งตัวแรกตัวที่มันมาตอนแรกๆเนี่ยมันราคาขั้นต่ำแล้ว20,000ถึง30,000แต่สมัยนี้นั้น อะไรต่างๆก็มีการเปลี่ยนแปลงไปตามกาลเวลานะครับผม เดี๋ยวจะให้ดูตัวหนึ่งนะ ซึ่งราคาแพงมากนะครับผม นี่ครับ Watchman of Doom กับ Duchess Astro Toilet 50,000 Battle Armor Cam 50,000 Sinister 50,000 อันนี้ Titan TV Man ลางโดนสอยจอแตกไกล G-Man 5.1 ก็40,000ส่วนหลังๆก็ราคาถูกถูกลำนึงเลยแหละ20,00030,000อันนี้40,000ไม่แปลก แต่ก็40,000ตัวแพงมากนะ แต่เดี๋ยวนี้50,000คือ แพงขึ้นเยอะ โดยที่ผมนั้นจะมีประมาณเทคนิคประมาณ 5 เทคนิคนะผม ซึ่งเทคนิคแรกเป็นเทคนิคที่ง่ายที่สุดนะครับ ซึ่งเทคนิคนี้ก็คือการรับรางวัลรายวันนะครับ ซึ่งรางวัลรายวันจะรับได้แบบนี้ก็คือคุณต้องมีไอตัวอัปเกรด Titan Cameraman ก่อน ถึงคุณจะสามารถรับแบบ Emerald แบบนี้ได้ ซึ่งคือผมจะอธิบายระบบการล็อกอินของ map นี้ก่อนนะว่า คือมันไม่เหมือนกับ map อื่นที่เราต้องรอ 24 ชั่วโมงถึงเราจะล็อกอินได้รอบหนึ่ง คือ map นี้คือมันจะนับเป็น 12 ชั่วโมง เท่ากับว่า 1 สัปดาห์เราสามารถล็อกอินครบไอตารางนี้ได้อะถึง 2 ครั้ง แล้วคือครั้งเนี่ยได้ประมาณพัน emerald พอเราได้1,000 emerald ปุ๊บ แล้วคือสัปดาห์หนึ่งเราได้สองครั้งใช่ไหมครับ เราตีกลมๆเลยนะหนึ่งสัปดาห์เราได้2,000 emerald แล้วถ้าสมมติว่าเราเล็งตัวถูกๆไว้ก่อนแบบ อย่างแบบ Final อะไรพวกนี้เนี่ยไอพวก Final Titan Cameraman เนี่ย เราคิดง่ายๆเลยว่า 10 สัปดาห์เราฟาร์มได้20,000เนี่ยเราสามารถเล่นได้เลย วิธีที่สองนะครับ จะง่ายขึ้นมาหน่อยนะครับ ก็คือการทำ quest ครับทำ quest รายวันตรงนี้ เรียกว่า Daily Quest นะ โดยที่ Daily Quest นี้เราสามารถทำได้จากการทำตามที่เขาบอก ซึ่ง quest ก็จะมีแบบ kill ศัตรูผ่าน wave หรือว่าจะเป็นลง Endless Wave หรือว่าจะเป็นลงด่านบอสกี่ครั้ง kill บอสตัวอะไรบ้างอะไรทำนองนี้เนี่ย ซึ่ง ไอคิวบอสเนี่ยไม่ได้นะผมบอกก่อน แต่เกิดเล่นด่านบอสอันเนี้ยได้ แต่เกิดคิวบอสอะไม่ได้ แล้วก็วิธีที่สามก็คือการสุ่มครับ ใช่ครับ คุณฟังไม่ผิดกันกาชาครับ กาชาแซ่บๆนัวๆเลยครับ ซึ่งโอกาสได้ก็คือ1%ครับ ซึ่งเหลือคือพอๆกับไอ้ปืนอันนี้เลย เนี่ยพอๆกับไอ้ปืนชิ้นนี้เลย ซึ่งปืนชิ้นนี้นั้น rate drop มาแค่ 0.5%ซึ่งเป็นอะไรที่ drop ยากมาก และคือไอเนี่ยแค่1%ซึ่งเป็นอะไรที่สุ่มยากมากๆเลย แต่ผมไม่แน่ใจนะว่าได้กี่ emerald นะเพราะผมไม่เคยสุ่มได้ คุณคอยดูเอาแล้วกันนะว่าผมเกลือขนาดไหน เดี๋ยวผม spin ให้หมดเลย ดูไว้ดูว่ามันเค็มขนาดไหนครับผมคริสต์มาส new case เคยบอกที่มันใช้ว่า new case เขาปีที่แล้วมันก็จัดเนี่ยแต่จัดแบบเอาตัวย้อมแมวที่แท้จริง <laughs> ผมลืมบอกไป มันมีอันนี้ด้วย Electric Gun ใช้30,000 Emerald แต่ก็คนส่วนใหญ่ก็ไม่น่าซื้ออยู่ดีนะเพราะมันไม่ค่อยคุ้มค่า อันดับที่3ครับ เขตครับ ด้วยเขตนั้นจะมีโอกาส drop ด้วยนะครับ ซึ่งผมลืมแล้วเขตไหนแป๊บนึงนะ ขอดูก่อน โดยที่วิธีที่5นะครับผมก็คือการที่เราวิธีที่4นะครับ เราจะเก็บจากอีเวนต์ครับ ซึ่งอีเวนต์นั้นเราสามารถอันนู้นเนี่ยครับ รับเป็น 1,000 point ต่อ 100 Emerald กดรับได้ 10 ครั้ง แต่เกิดอัปเดต part 2มาเมื่อไหร่ปุ๊บ มันก็จะสามารถอัปเกรด มันจะมีแบบ 10 รับได้ 10 รอบกับ 20 รอบเนี่ย ซึ่งคุณสามารถกดซ้ำกันได้ แล้วก็อันนี้คือตัวช่วยเสริมด้วยก็คือตรงนี้เราสามารถได้ Emerald ได้ด้วยเนี่ยซึ่งได้มาค่อนข้างที่จะเยอะใช้ได้แหละ แต่มันฟาร์มนาน ผมเคยฟาร์มมาแล้วผมบอกก่อน แล้ววิธีสุดท้ายนะผมซึ่งเป็นวิธีที่ยากที่สุดเท่าที่เกมนี้มีมาสำหรับการหา Emerald นั่นก็คือการตีบอสครับ ซึ่งบอสในเกมนี้นั้นจะมีทั้งหมด 3 ตัว ก็คือตัวที่ 1 คือ G-Man Apocalypse ก็คือ Ultra G-Man นะที่เขาใช้ชื่อในเกม ตัวที่ 2 แล้วคือ Sinister Cock Titan ตัวที่ 3 ก็คือ Duchess Astro Toilet โดยที่ 3 ตัวนี้นั้นจะมีวิธีและลูกเล่นการอันนู้นสู้ไม่เหมือนกันเนี่ย แต่มันจะมี skill คล้ายๆกันเนี่ย หลาย skill เลยแหละ มันจะเป็นการพ่นเลเซอร์อะไรพวกนี้เนี่ยคือมันมี skill คล้ายกันมากหลาย skill เนี่ย แต่ skill ที่คุณควรระวังมากที่สุดแล้วคือ skill ที่มันมาจากภาคพื้นดินนั่นแหละครับ เพราะมันเป็นอะไรที่น่ากลัวมาก ซึ่งแป๊บนึงนะรอโหลดก่อน โดยไม่แนะนำตัวเนื้อคือ Duchess Astro Toilet เพราะมันตีนานมาก คือมันตีนานไม่พอนะ คือ เราไม่สามารถใช้ Watchman of Doom ในการละลาย HP ได้เพราะโมเดลของเจ๊แกนะมันอยู่ข้างล่าง มันอยู่ตรงกลางเลย ระหว่างหว่างขาเลย ซึ่งถ้ามันอยู่หว่างขาปุ๊บเท่ากับว่าอะไรรู้ไหมครับท่านผู้ชม เท่ากับว่า skill ของเรานั้นมันต้องเล็งให้แม่นมากๆ ถึงจะโดนหว่างขาครับ ซึ่งเป็นอะไรที่เล็งยากสุดๆเลย ส่วนที่บอสที่ผมให้ตีจริงๆก็คือ Sinister เพราะ hitbox มันใหญ่ หรือว่าถ้าเกิดคุณรำคาญบอสเดินมากก็ไป G-Man Apocalypse แต่ G-Man Apocalypse อาจจะหาทีมเล่นด้วยยากนิดนึงนะ แต่ถ้าเกิดเลย patch นี้ไปแล้วก็น่าจะหาง่ายขึ้นนะครับ โดยที่ผมนั้นขอให้โชคดีนะกับการฟาร์มนะผม